หลักการที่ สามสิบสอง การเป็นผู้ใหญ่ เพื่อการเป็นผู้ใหญ่ ในวงเล็บจำเริญขึ้นในพระเยซูคริสต์ คุณต้องมีความเพียรพยายามทำสิ่งที่ดีงาม จำเพาะพระพักตร์ขององค์พระผู้เป็นเจ้า โดยการเชื่อฟังพระคัมภีร์ ในพระธรรมลูกาบทที่ สิบเจ็ด ข้อที่ สิบ ฉันใดก็ดีเมื่อท่านทั้งหลายได้กระทำสิ่งสารพัด ซึ่งเราได้บัญชาแก่ท่านนั้น ก็จงพูดด้วยว่า ข้าพเจ้าทั้งหลายเป็นบ่าวที่ไม่มีบุญคุณต่อนาย ข้าพเจ้าได้กระทำตามหน้าที่ซึ่งข้าพเจ้าได้ควรกระทำเท่านั้น ในยอห์นบทที่ สิบสี่ ข้อที่ สิบห้า ถ้าท่านทั้งหลายรักเรา ท่านก็จะประพฤติตามบัญญัติของเรา และในโรมบทที่ สอง ข้อที่ เจ็ด สำหรับคนที่ภาคเพียรทำความดีแสวงหาศักดิ์ศรีเกียรติ และความเป็นอมตะนั้น พระองค์จะประทานชีวิตนิรันดร์ให้ครับ ในหนึ่งโครินธ์บทที่ สิบห้า ข้อ ห้าสิบแปด เหตุฉะนั้นพี่น้องที่รักของข้าพเจ้า ท่านจงตั้งมั่นอยู่ อย่าหวั่นไหว จงปฏิบัติงานขององค์พระผู้เป็นเจ้าให้บริบูรณ์ทุกเวลา ท่านทั้งหลายพึงรู้ว่าโดยองค์พระผู้เป็นเจ้า การของท่านจะไร้ประโยชน์ก็หาไม่ได้ พระธรรมคาลาเทียบทที่ หก ข้อที่ เก้า อย่าให้เราเมื่อยล้าในการทำดี เพราะว่าถ้าเราไม่ท้อใจแล้ว เราก็จะเก็บเกี่ยวในเวลาอันสมควร ในยากอบบทที่ หนึ่ง ข้อที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบห้า แต่ท่านทั้งหลายจงเป็นคนที่ประพฤติตามพระวจนะนั้น ไม่ใช่เป็นเพียงผู้ฟังเท่านั้น ซึ่งเป็นการลวงตนเอง เพราะว่าถ้าผู้ใดฟังพระวจนะและไม่ได้ประพฤติตาม ผู้นั้นก็เป็นเหมือนคนที่ดูหน้าของตัวในกระจกเงา เพราะว่าเมื่อดูตัวเองแล้วก็ไป แล้วก็ลืมทันในทันทีนั้นว่าตัวเองเป็นอย่างไร แต่ผู้ที่พิจารณาดูในวิสุทธิบัญญัติซึ่งเป็นพระบัญญัติแห่งเสรีภาพ และตั้งอยู่ในพระบัญญัตินั้น มิได้เป็นผู้ฟังแล้วก็หลงลืม แต่เป็นผู้ที่ประพฤติปฏิบัติตาม ผู้นั้นก็จะได้รับความสุขเพราะการประพฤติปฏิบัติของตน แทนการดำเนินชีวิตตามความรู้สึกนึกคิด และตัดสินใจโดยให้ตัวเองเป็นศูนย์กลางครับแทนการดำเนินชีวิตตามความรู้สึกนึกคิด และการตัดสินใจโดยให้ตัวเองเป็นศูนย์กลาง ครับ ในพระธรรมสองโครินธ์บทที่ห้าข้อที่สิบห้า และพระองค์ได้ทรงวายพระชนเพื่อคนทั้งปวงเพื่อคนเหล่านั้นที่มีชีวิตอยู่จะมิได้อยู่เพื่อประโยชน์แก่ตัวเองอีกต่อไป แต่ จะอยู่เพื่อพระองค์ผู้ทรงสิ้นพระชน และทรงเป็นขึ้นมาเพราะเห็นแก่เขาทั้งหลาย ในพระธรรมคาลาเทียบทที่ห้าข้อสิบหก สิบเจ็ด แต่ข้าพเจ้าขอบอกว่าจงดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณ อย่าสนองความต้องการของเนื้อหนัง เพราะว่าความต้องการของเนื้อหนังต่อสู้พระวิญญาณ และพระวิญญาณก็ต่อสู้เนื้อหนังเพราะทั้งสองฝ่ายเป็นศัตรูกัน ดังนั้นสิ่งที่ท่านทั้งหลายปรารถนาทำจึงกระทำไม่ได้ หนึ่งเปโตรบทที่สองข้อที่สิบเก้าถึงยี่สิบ เพราะว่าผู้ที่ได้รับความเห็นชอบว่าดีนั้น ก็ต่อเมื่อเขาเห็นแก่พระเจ้า และความอดทนต่อความทุกข์ที่ไร้ความเป็นธรรม เพราะจะเป็นคนดี ความชอบธรรมอย่างไรถ้าท่านทำความชั่ว และท่านถูกเฆี่ยน เพราะการกระทำชั่วนั้น แม้ท่านจะอดทนต่อการถูกเฆี่ยนด้วยความอดกลั้น แต่ว่าถ้าท่านทั้งหลายกระทำการดีและทนเอา เมื่อตกทุกข์ยาก เพราะการดีนั้น ท่านก็จะเป็นที่พอพระทัยของพระเจ้า นะครับ เช่นกันในหนึ่งเปโตรบทที่สี่ข้อที่หนึ่ง ถึงข้อที่หกนะครับ ให้ดำเนินชีวิตต่อไปตามการ ทรงเรียกของพระเยซูคริสต์นะครับ ให้ดำเนินชีวิตต่อไป ตามการทรงเรียกของพระเยซูคริสต์เอเฟซัสบทที่สี่ข้อที่หนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นข้าพเจ้าผู้เป็นนักโทษโดยเห็นแก่องค์พระผู้เป็นเจ้า ขอวิงวอนพวกท่านให้ดำเนินชีวิตสมกับการทรงเรียกที่ท่านได้รับการทรงเรียกมานั้น นะครับฟิลิปปีบทที่สามข้อที่สิบสองถึงสิบสี่ ไม่ใช่ว่าข้าพเจ้าได้แล้ว หรือดีพร้อมแต่ข้าพเจ้ากำลัง มุ่งมั่นมุ่งไปเพื่อจะฉวย ไว้ครับ ฮีบรูบทที่หกข้อที่หนึ่งถึงสามเพราะฉะนั้นขอให้เรา ผ่านหลักคำสอนเบื้องต้นเกี่ยวกับพระคริสต์ไปสู่ความเป็นผู้ใหญ่ โดยไม่ได้วางรากซ้ำอีก คือเรื่องการกลับใจจากการประพฤติที่นำไปสู่ความตาย และเรื่องความเชื่อในพระเจ้า ครับ ลำดับต่อไปมีวินัยในการดำเนินชีวิตนะครับมีวินัยในการดำเนินชีวิตสองโครินธ์บทที่สิบข้อที่ห้า คือทำลายความคิดและทิฏฐิมานะทุกประการที่ตั้งตัวขึ้นขัดขวางความรู้ของพระเจ้า และนำความคิดทุกประการให้เข้ามาอยู่ในใต้บังคับจนถึงพระคริสต์ โคโลสีบทที่สามข้อที่หนึ่งถึงสองนะครับเพราะฉะนั้น เมื่อพระเจ้าทรงทำให้ท่านเป็น ขึ้นมาด้วยกันกับพระคริสต์แล้ว จงแสวงหาสิ่งที่อยู่เบื้องบน ในที่ซึ่งพระคริสต์สถิตอยู่ คือประทับอยู่เบื้องขวาของพระเจ้า ฟิลิปปีบทที่สี่ข้อที่แปดสุดท้ายนี้ พี่น้องทั้งหลายขอจงใคร่ครวญสิ่งเหล่านี้คือ สิ่งที่เป็นจริง สิ่งที่น่านับถือ สิ่งที่ยุติธรรม สิ่งที่บริสุทธิ์สิ่งที่น่ารัก สิ่งที่ควรแก่การสรรเสริญ รวมทั้งถ้ามีสิ่งใดที่ยอดเยี่ยม สิ่งที่น่ายกย่องนะครับ ลำดับต่อไปคือการใช้วาจา ในทางที่เป็นประโยชน์แก่ผู้อื่น ในพระธรรมเอเฟซัสบทที่สี่ข้อที่ยี่สิบเก้า อย่าให้คำเลวร้ายออกมาจากปากของท่านทั้งหลาย แต่จงกล่าวคำดีๆที่เสริมสร้างและให้เหมาะกับความต้องการ เพื่อจะได้เป็นคุณแก่คนที่ได้ยิน นะครับ ในพระธรรมโคโลสีบทที่สี่ข้อที่หก จงให้ถ้อยคำของท่านประกอบ ด้วยเมตตา คุณเสมอปรุงด้วยเกลือให้มีรส เพื่อท่านจะได้รู้ว่าควรจะตอบแต่ละคนอย่างไร ครับ ลำดับต่อไปเป็น และ สัตย์ซื่อในความรักที่มีต่อผู้อื่นตามแบบอย่างแห่งพระวจนะคำนะครับ ในพระธรรมมัทธิวบทที่ยี่สิบสองข้อสามสิบเก้าข้อที่สองก็คือ ก็เหมือนกันข้อที่สองก็เหมือนกันคือ จงรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเอง และใน หนึ่งโครินธ์บทที่สิบสามข้อที่สี่ถึงแปดนะครับความรักนั้นก็อดทนนานและกระทำคุณให้ ความรักไม่อิจฉาไม่อวดตัวครับหนึ่งยอห์นบทที่สี่ข้อที่เจ็ดถึงแปดนะครับ ท่านทั้งหลาย ท่านที่รักทั้งหลายขอให้เรารักซึ่งกันและกัน เพราะว่าความรักมาจากพระเจ้าและทุกคนที่รักก็บังเกิดมาจากพระเจ้า และรู้จักพระเจ้าผู้ที่ไม่รักก็ไม่รู้จักพระเจ้าเพราะว่าพระเจ้าทรงเป็นความรัก อ่าน ต่อเนื่องข้อที่บทที่สิบนะครับ ข้อที่สิบ สิบเอ็ด และก็ยี่สิบด้วยนะครับพี่น้องสามารถไป ศึกษาเองนะครับลำดับต่อไปไม่ควรมุ่งเน้นผลทางกายภาพ ในทันทีทันใดนะครับ แต่แทนที่ด้วยการมุ่งเน้นถึงคุณภาพของชีวิตนิรันดร์นะครับ ไม่ควรมุ่งเน้นทางกายภาพในทันทีทันใดแต่แทนที่ด้วยการมุ่งเน้นถึงคุณค่าของชีวิตนิรันดร์ที่นำไปสู่ความเป็นผู้ใหญ่ในพระคริสต์ตามลำดับลำดับนะครับ สองโครินธ์บทที่สี่ข้อสิบเจ็ดถึงสิบแปดนะครับ เพราะว่าการทุกข์ยากเล็กๆน้อยๆของท่านซึ่งเรารับอยู่ ประเดี๋ยวเดียวจะทำให้เรามีศักดิ์ศรีถาวร มากหาที่เปรียบไม่ได้ เพราะเราไม่ได้เห็นแก่สิ่งที่เรามองเห็นอยู่ แต่เห็นแก่สิ่งที่มองไม่เห็น เพราะว่าสิ่งที่มอง สิ่งของซึ่งมองเห็นอยู่ นั้น เป็นของไม่ยั่งยืนแต่สิ่งซึ่งมองไม่เห็นนั้นก็ถาวรนิรันดร์ โคโลสีบทที่สามข้อหนึ่งถึงสอง ถ้าท่านรับการชุบให้เป็นขึ้นมาจากความตายด้วยกันกับพระคริสต์แล้ว ก็จงแสวงหาสิ่งซึ่งอยู่เบื้องบน ในที่ซึ่งพระคริสต์สถิตอยู่คือที่ประทับ ข้างขวา พระหัตถ์ของพระเจ้าจงเอาใจใส่ในสิ่งที่อยู่เบื้องบน ไม่ใช่สิ่งซึ่งอยู่ที่แผ่นดินโลกครับ ในหนึ่งทิโมธีบทที่สี่ข้อที่เจ็ดถึงแปด อย่าใส่ใจกับเทพนิยายอันหาสาระไม่ได้แต่จงฝึก ตนในทางธรรมครับ สองเปโตรบทที่หนึ่งข้อที่สี่ถึงสิบ พระองค์จึงได้ทรงประทานพระสัญญาอันประเสริฐ และใหญ่ยิ่งแก่เรา เพื่อว่าด้วยเหตุเหล่านี้ท่านทั้งหลายจะพ้นจากความเสื่อมทราม ที่มีอยู่ในโลกเพราะตัณหา และจะได้รับส่วนในสภาพของพระองค์ครับ ลำดับต่อไป เพื่อเป็นการถวายพระสิริแด่พระเจ้าครับ หนึ่งโครินธ์บทที่สิบข้อสามสิบเอ็ด เหตุฉะนั้นเมื่อท่านทั้งหลายจะรับประทานจะดื่มหรือจะทำอะไรก็ตาม จงกระทำเพื่อเป็นการถวายเกียรติแด่พระเจ้า ครับ และให้องค์พระผู้เป็นเจ้าพอพระทัยในทุกสิ่งนะครับ ให้พระองค์ทรงพอพระทัยในทุกสิ่งสอง โครินธ์บทที่ห้าข้อที่เก้าเหตุฉะนั้นเราตั้งเป้าของเราว่า จะอยู่ในกายนี้ก็ดีหรือไม่อยู่ก็ดี เราจะกระทำตัวให้เป็นที่พอพระทัยของพระองค์ ในพระธรรมหนึ่งเอ้ยในพระธรรมโคโลสีบทที่หนึ่งข้อที่สิบ เพื่อท่านจะได้ประพฤติอย่างที่สมควรต่อองค์พระผู้เป็นเจ้า และทำตนให้เป็นที่ชอบพระทัย พระองค์ ให้เกิดผลในการดีทุกอย่างและจำเริญขึ้นในความรู้ถึงพระเจ้า ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรครับ